สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา อยากมาม่าก็มาม่า มาม่าอร่อย Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดีใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go ดีมอลสนับสนุนทุกการเล่นให้ fail ได้ fail จนดีมอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ วันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับปุ้ยวัสมนค่ะ
ปอนสรันรักครับ
และจอยสจีค่ะ
คุณผู้ชมคะ แม้ว่าพายุซูริกจะสิ้นฤทธิ์สิ้นแรงไปแล้วอ่อนกำลังลงแล้วก็ตามแต่ว่ายังคงแผ่กระจายความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
จะสังเกตได้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาทั้งภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
เออ ฝนตกหนักเลย
ใช่ค่ะล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมามีรายงานเหมือนเป็นฝันร้ายซ้ำสองเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในอำเภอเวียงป่าเป้า คุณผู้ชมดูจังหวะนี้ที่น้ำป่าไหลหลากมาชมค่ะ
จริงๆก็เวียงป่าเป้าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะห่างจากอำเภอเมืองอยู่เหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่ามีความเสียหายหนักเนี่ยโอ้โหความช่วยเหลือค่อนข้างจะไปถึงยากอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะอ่าละค่ะคุณผู้ชมคะ
เออครับ
เดี๋ยวพักเรื่องของน้ำไว้ก่อนนะคะ กลับมาที่สถานการณ์เรื่องของความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียกันบ้าง คือเมื่อคืนนี้เขามีการโพสต์ประมาณตีหนึ่ง
อืม
อืม
มีหลวงพี่ท่านหนึ่งแต่งกายคล้ายพระแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
ถือดาบด้วยนะคะ
ครับ
เฮ้ย
แล้วเอาแบบมีดดาบออกมาจากฝักด้วย
โอ้โห
โอ้
แล้วก็แกว่งไปแกว่งมากลางถนนอ่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
เออ
ตั้งมาเลยตรงตรงรั้วเนี่ยมันจะเป็นตลาดไง
อืม
ค่ะ
อ่ามันก็เลยเกิดการติดขัดเกิดขึ้นนะคะ
โอ้
คุณผู้ชมคะเราจะไปเรื่องราวดีๆกันบ้างนะคะคุณผู้ชมสร้างสรรค์ผลงานอยู่เคียงข้างคุณผู้ชมมากว่า สิบ ปีแล้วสำหรับอมรินทร์ทีวีค่ะ สถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเราได้ชมคะ
รวมเป็น
ค่ะ
ส่วนหนึ่งกันได้เลยนะฮะ กิจกรรมดีๆ มีมาโดยตลอดครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าตามกันต่อนะคะสำหรับพายุฝนค่ะ ตอนนี้ล่าสุดที่ลำปางกระหน่ำ summer sale มาก ๆ เลย น้ำป่าหลากจากดอยขุนตาคุณผู้ชม ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสองศพ แล้วก็มีคนที่สูญหายอีกด้วย สุดท้ายตามหาเจอไหมช่วงหน้าตามกันต่อค่ะ
งานมหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ พบกับสัมมนาจากวิทยากรระดับโลก เทศกาลอาหารจากเชฟชื่อดังช็อปสินค้ารักโลก ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง หก ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เข้าร่วมงานฟรี
เซ็นทรัลพัฒนาผนึก Warner Brothers Discovery ดึงแบทแมนครบรอบ แปดสิบห้า ปี ร่วม Thailand Halloween Fest สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ
ในปีนี้ครบรอบ แปดสิบห้า ปีของ Warner Brothers Discovery นะครับ ก็เราเซ็นทรัลพัฒนากับทาง Warner Brothers Discovery ก็ได้ร่วมมือกันที่จะมอบความสนุกสนานความสุขให้กับทุกคนในเทศกาลฮาโลวีนปีนี้ครับ
ผลผลิตจะไปได้สุดต้องเริ่มที่ วัด
วัดไหน
วัดธาตุอาหารในดินสินราม
อ๋อ
และใช้ปุ๋ยตามงกุฎ
ข้าวแตกกอดี รวงใหญ่ ข้าวโพดฝักใหญ่ เมล็ดเต็ม อ้อยลำใหญ่ หวานฉ่ำ ปุ๋ยตรามงกุฎ ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
แลคตาซอยรู้นะคุณโตมากับกล่องนี้ แช่กล่องนี้ยังดื่มกล่องนี้ ทุกเวลาก็เราโตมากับแลคตาซอย แลคตาซอย อร่อยคุ้มค่า
เพราะผิวบอบบาง บีมเลือกผ้าอ้อมที่อ่อนโยนที่สุดจาก MamyPoko
ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic ชุ่มชื่นด้วย jojoba oil พร้อม Organic Speed Sheet ซึมซับเร็ว อ่อนโยนต่อผิว
ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic
ใหม่โลตัสขนมรูปน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือ หอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ลองดิ
สามสิบห้า ปีแมคโคร ขอบคุณครั้งใหญ่ขอบคุณค่ะ เซอร์ไพรส์ให้คนที่รักกัน
ได้ลุ้นรถเทสลาไปเลย แค่ช็อปครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ที่สาขาหรือแมคโครโปร ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
เปิดจองบูธบ้านและสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่ จัดเต็มครบทุกโซน จองบูธด่วน บ้านและสวนแฟร์ Living Festival วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์แลคตาซอย สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย
อร่อยมาก
ประโยชน์เต็มๆจากถั่วเหลืองแท้ อร่อยเกินต้าน
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด หกสิบ เดือน จองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ใหม่โลตัสขนมรูปน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือ หอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ลองดิ
ยาหม่องตราถ้วยทองใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
เตรียมตัวพบกับโปรแรงแห่งปีแทนคำขอบคุณจากใจลดแรงแห่งปีผนึกกำลังกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แบรนด์และร้านดังมอบส่วนลดครั้งยิ่งใหญ่ Lotus Coin เพิ่มค่า สามสิบ เท่า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ลุ้นเที่ยวเกาหลีฟรี เพียงแลกหนึ่ง coin ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ โปรแรงแห่งปีแทนคำขอบคุณจากใจ วันนี้ที่โลตัส
รอนานปะ
นิสัยที่ไม่เคยเปลี่ยน เราขอชื่นชมนิสัยที่ตรงต่อเวลามาตลอดชีวิตของคุณ
คราวหน้าไม่มาสาย
ไม่ต้องอ่ะแอร์เอเชีย
รวมญาติตั้ง ยี่สิบ คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ พินัว ข้าว ถั่วเหลือง พร้อม เอช เอ็ม บี Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
วันนี้หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติพบกับรายการเรื่องเด็ดเอตโล
ขอสักต้นได้ไหมคุณ
ได้ ดังขนาดนี้แปลว่ากรอบแน่นอน
ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
สุดยอด
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนโดยเราคือนมเปรี้ยวที่ถูกคิดมาเพื่อคนยุคนี้ดีไลท์ อะโมจินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและอาหารไม่ย่อย ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง แลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก โยเกิร์ตดัชชี่ร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติอยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี
คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะปรากฏว่ามีเหตุยิงกัน
ครับ
เป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันสองกลุ่มที่ว่ากลุ่มหนึ่งน่าจะมีประมาณสิบคนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผัวเมียนะคะซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าไอ้ยิงเพื่อนกูวะ
อ๋อตามหาไง
อ่าหลังจากนั้นก็ชุลมุนไม่รู้ใครแทงเหมือนกันตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ มากันที่เรื่องราวของทองกันบ้างต้องถามคุณผู้ชมพี่ปุ้ยคุณปอนแบบนี้ว่าปกติซื้อทองที่ไหนกัน
โอ้โห
ร้านทองสิ
ร้านทองเนี่ยแต่ตอนนี้แพงนะบาทละสี่หมื่นกว่าบาทอ่ะ
เยาวราชได้
ประเด็นคือมันแพงด้วยไม่พอแต่ว่าตอนนี้หลายๆคนก็ชอบนิยมไปซื้อทางออนไลน์แบบบางคนเขาใจกล้าแบบราคามันถูกกว่าอะไรแบบนี้ล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะเธอก็ไปซื้อทองมาจากในออนไลน์ซื้อมาจากแม่ค้าคนดังใน TikTok เลยคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเธอเอาไปขายที่ร้านทองร้านทองรับซื้อหรือเปล่าลองดูคลิปนี้กันค่ะ
วันนี้เราเอาจี้ไอ้ไข่เนี่ยแล้วดอกไม้ทองที่มีใบ certificate เนี่ยมาขายที่ร้านทองมาดูซิว่าจะขายได้ไหมนะคะถ้าขายได้ร้านทองจะให้กี่
เจอศพแรกนะคะเป็นศพของคุณยายซึ่งปรากฏว่าศพของคุณยายเนี่ยมาติดอยู่กับเสาไฟฟ้าเนี่ยค่ะพอน้ำลดทุกอย่างก็เลยเห็นไงว่าอ๋อคุณยายมาติดอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือร่างของคุณยายเสมออายุเจ็ดสิบปีคุณยายเนี่ยนะคะคือพลัดกับ คนที่อยู่ในบ้านแล้วก็ไหลมาตามน้ำอยู่ที่อยู่ที่บ้านบางปงปางทรายพบว่าอยู่ตรงเนี่ยกอวัชพืชลักษณะถูกพันตัวยากจะ
ครับ ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นรถบัสก่อนนั่นเองเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางมันไปไม่ได้แล้ว
เป็น
อืม
อืม
อัมพาตไปเลยนะคะ
นี่โชคยังดีนะคะ ไม่ใช่ว่ามาถล่มตอนที่มันมีรถไฟมันพาดผ่านพอดีอะ
อืม
เออ
เนาะ
ค่ะ
ทีนี้ไปกันต่อค่ะที่ลำปางยังคงอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ คือมีชาวบ้านเขาอัดคลิปไว้ได้คุณผู้ชม ปรากฏว่าตอนนี้น้ำมันล้นตลิ่งแล้วมันก็เข้าท่วมมาในอำเภอของวังเหนือเนี่ยจะเป็นคลิปตอนที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ แล้วจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้รถไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้แล้วนะคุณผู้ชม เพราะว่าน้ำมันไหลมาแรงมากๆเลย
เออ
และยังมีอีกหนึ่งคลิปอันนี้เนี่ยมีชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ จะเป็นช่วงวินาทีที่ชาวบ้านเขาวิ่งฝ่ากระแสน้ำไป แล้วคือวิ่งไปไหน ไปช่วยน้องเป็ดคุณผู้ชม มีฝูงเป็ด
อ๋อ